วันนี้เอาโมเดล Y มาให้ดูอีกแล้วนะครับ ติดฟิล์ม Solar Gard กับเราครับ สี่ ชั่วโมงต่อคัน หนึ่ง วันผมขอ สอง คันนะครับ เช้า หนึ่ง คัน บ่าย หนึ่ง คัน โมเดล Y นี่ยอดฮิตจริงๆ ยิ่งตัว Long range นะ เจอบ่อยมาก
Oh, yes.
สวัสดีครับ ผมต้นครับ เจ้าของร้าน Auto Addict ครับ วันนี้เอาโมเดล Y มาให้ดูอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ เลือกเข้ามาใช้บริการติดฟิล์ม Solar Gard กับเราครับ เลือกแพ็กเกจ Solar Gard Black Phantom ครับ รอบคัน แล้วก็หลังคาเป็น Solar Gard Two Wheel ครับสองตัวนี้นะครับ รอบคันจะเป็นฟิล์มเซรามิกที่เป็นฟิล์มเซรามิก ห้า layer นะครับ รับประกัน แปด ปี ส่วนหลังคาเนี่ยเป็นฟิล์มที่สำหรับติดหลังคาซันรูฟโดยเฉพาะนะครับ คันนี้เนี่ยสามบานหน้าเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ บี พี เอช สิบห้า นะครับผม ส่วนรอบคันเนี่ยเลือกเป็นฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าไปประกบกับกระจกดำของโมเดล Y ออกมาเนี่ยส่วนผสมก็จะดูสวยงามลงตัวนะครับ เพราะคันนี้เนี่ยเขาเป็นตัว performance ด้วย รถเนี่ยมันจะมีความสปอร์ต มีความแรง มีความดุนะครับ ด้วยการตกแต่งที่มันเป็นล้อดำขอบ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้แล้วก็มีสปอยเลอร์คาร์บอน pure carbon ด้านหลังด้วยนะครับ คันนี้ก็คือจะเป็นบานหน้า หกสิบ กระจกคู่หน้า หกสิบ นะครับ ส่วนรอบคันเนี่ยก็จะเป็นฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอประกบกับกระจกดำเนี่ยออกมารถมันจะดูเป็นโทนสีเดียวกันนะ จริงๆแล้วโมเดล Y เนี่ยมันจะเป็นรถที่กระจกเป็นหน้าใสหลังดำนะครับ แต่พอติดฟิล์มสูตรแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันจะดูสวยงามลงตัวพอดีพอดีนะครับส่วนหลังคาเนี่ยเท่าที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ใครที่กำลังมองรถเทสลาเนี่ยไม่ว่าจะโมเดล สาม หรือโมเดล Y นะครับ หลังคาเนี่ยจะเป็นกระจกเต็มบาน โมเดล สาม มันจะแบ่งเป็น สอง ช่องนะครับ แต่โมเดล Y จะเป็นเต็มบานแบบนี้ ซึ่งรถเขาเองเนี่ยไม่ได้มีม่านติดมาให้เราด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเลือกฟิล์มบนหลังคาเนี่ยสำหรับเมืองร้อนแบบประเทศไทยอย่างเราเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะครับ คันนี้เป็น Solar Gard True View รหัส ที วี ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นฟิล์มสำหรับซันรูฟหลังคาซันรูฟหลังคา panoramic sunroof โดยเฉพาะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยค่าฟิล์มสอง สองตัวนี้ที่เป็นเซ็ตโปรโมชั่นอยู่นะครับ จาก สามหมื่น เนี่ยตอนนี้ลดเหลือ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ ติดตั้งใช้เวลา สี่ ชั่วโมง งานเนียนสุดๆนะครับ จากทีมงาน Solar Gard Thailand นะครับ ส่งช่างบอยเข้ามาดำเนินการให้เราทุกวันครับ ก็อันนี้รอบเช้าเสร็จแล้วนะครับรถเข้า เก้าโมง เสร็จบ่ายโมงนะครับ ขอเวลาพักทานข้าวสักครึ่งชั่วโมง คิวต่อไปมาดูกัน คันนี้ก็ใกล้เคียง เรียกว่าใกล้เคียง คันนี้ก็แอบติดอยู่เหมือนกันครับ แต่คันนี้ไม่ใช่ Solar Gard นะครับ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งก็ราคาจะถูกลงมาหน่อย เอ็ม จี คันนี้ก็จะมีซันรูฟเต็มบานเหมือนกัน คันนี้เจ้าของรถเลือกเป็นหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ ซันรูฟแปดสิบ ครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเรียกว่า Origin ครับ มาดู คันนี้เป็นโมเดล Y Long Range เพิ่งออกวันนี้เหมือนกัน สังเกตที่ผมพยายามบอกในหลายคลิปนะครับกระจกหน้าเนี่ยเขาจะใส กระจกหลังเนี่ยเขาจะเป็นเคลือบสีดำมาจากโรงงานนะครับ การติดฟิล์มให้มันดูสวยงามลงตัว คันนี้ก็เลือกเป็นแพ็กเกจเดียวกันกับคันข้างนอกนะ อันนี้มีคิวบ่าย หนึ่งคัน หนึ่ง วันนะครับ ขอเวลา สี่ ชั่วโมงต่อคัน หนึ่ง วันผมขอ สอง คันนะครับ เช้า หนึ่ง คัน บ่าย หนึ่ง คัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสามารถนัดเพิ่มเติมได้นะครับ คันนี้เลือกเป็นบานหน้าครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บี พี เอช สามสิบ Solar Gard Black Phantom นะครับ คู่หน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์และรอบคันชุดหลังที่เป็นกระจกดำเราติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปประกบ หลังคาเลือกเป็น Solar Gard Two Wheel รหัส ศูนย์ห้า ครับ ชุดนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ รับประกัน แปด ปี ติดตั้ง สี่ ชั่วโมง นี่ช่างบอยคนเดิมครับ มาอีกแล้ว มาทุกวัน พรุ่งนี้ก็มีอีกนะครับ Model Y ออกรถกันทุกวันครับ ฟิล์มดีๆ เลือกกันเลือกกันดีๆนะครับ หรือยังเลือกไม่ถูกโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ผมต้นเจ้าของร้านยินดีให้คำปรึกษาสำหรับลูกค้าเทสลาทุกท่านนะครับ เมื่อเช้าก็มี Tesla Model Y เข้ามาติด Tein Flex สี่ราคา สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เมื่อวานก็มี เมื่อวันจันทร์ก็มีครับ อาทิตย์นี้ก็เจอแต่ Tesla Model Y จนอยากจะขายโมเดลสามตัวเองไปซื้อ Model Y มาขับบ้างจะได้คุยกับลูกค้าทุกท่านรู้เรื่องบ้างนะครับ ตอนนี้โมเดลสามลดราคาด้วยนะ เรียกว่าขับมา สาม เดือนเจ็บตัวไปแล้วประมาณ เจ็ดแปด หมื่นก็ได้แต่ร้องไห้ครับทำอะไรไม่ได้ Model Y นี่ยอดฮิตจริงๆ ยิ่งตัว Long Range นะ เจอบ่อยมาก Long Range กับ Performance เจอเยอะมาก แต่ Long Range จะเจอเยอะกว่า ตอนนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามีคนสั่งจองโช้ค Tein Endura Pro Plus กับผมเนี่ย Model Y อย่างเดียวนะ สี่สิบ คันน่ะคิดดูดิ ของกำลังทยอยเข้ามานะครับ ใจเย็นๆ รอหน่อยนะครับโมเดลสามไม่รู้หายไปไหนหมด ตอนนี้Model Y สี่สิบ คันสำหรับ Pro Plus นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Tein Endura Pro Plus สำหรับรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ไม่ว่าจะ สาม หรือ Y สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ตอนนี้ผมมีสต็อกเลยนะ ไม่ต้องรอ หนึ่ง คันติดตั้งตั้งศูนย์ใช้เวลา เก้าสิบ นาทีครับผมสำหรับฟิล์มงานฟิล์มก็ สี่ ชั่วโมงครับ รบกวนนัดคิวล่วงหน้า ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ปิดวันอาทิตย์ ตั้งอยู่ตรงข้ามสายใต้ใหม่ล่าสุดหลังที่ทำการไปรษณีย์ตลิ่งชัน ถนนฉิมพลีครับ เข้าจากบรมมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ ก่อนจะมานัดคิวก่อนครับ โทรได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือจะมาทักใน inbox Facebook ก็ได้ Auto Addict Thailand TikTok YouTube Channel นะครับ search ใน Google Map ก็เจอเราเลยไงฝากด้วยครับ ผมต้นเจ้าของร้านวันนี้ รอชมผลงานยินดีให้บริการและคำปรึกษา สวัสดีครับ